คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมรายงานอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของลานปรีดีพนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ซึ่งวันนี้ถือเป็นกิจกรรมวันซ้อมรวมในการรับปริญญาของบัณฑิตมหาบัณฑิตและดุษฎีบัณฑิตของนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสำหรับบรรยากาศโดยภาพรวมจากการที่ผมได้มาสังเกตการร่วมกิจกรรมในวันนี้มีทั้งนักศึกษาและผู้ปกครองได้เดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตที่เข้ารับปริญญาในวันนี้แต่บางส่วนก็มีนักศึกษาที่ไม่เห็นด้วยในการเข้ารับปริญญาโดยด้านหน้าของคณะศิลปศาสตร์ได้มีการตั้งเต็นท์รณรงค์ไม่ให้บัณฑิตเข้ารับปริญญาครับโดยให้เหตุผลว่าการรับปริญญานั้นถือเป็นความเหลื่อมล้ำการผลิตซ้ำความเหลื่อมล้ำทางสังคมที่เกิดขึ้นครับและนักศึกษาบางส่วนที่ยืนยันจะเข้ารับปริญญาก็ให้เหตุผลด้วยเช่นกันว่าการรับปริญญาถือเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้สัมผัสกับบรรยากาศโดยภาพรวมและอยากให้ทุกคนเคารพความเห็นต่างซึ่งกันและกันครับ
สวัสดิการให้ชีวิตประชาชนนั้นมีภาระน้อยลง
ค่ะก็บรรยากาศวันนี้ก็ วันนี้ก็ไม่ค่อยแบบคนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อะค่ะคิดที่แรกคิดว่าคนจะเยอะกว่านี้แต่ว่าน่าจะเข้าหอประชุมไปซ้อมกันแล้วก็แบบประกอบกับกระแสไม่เข้ารับปริญญาก็ก็มาแรงเหมือนกันนะคะก็เลยคิดว่าเออก็น่าจะมีบัณฑิตมาเรื่อยๆแล้วก็มีทั้งคนที่เข้ารับแล้วก็ไม่เข้ารับน่าจะแบบมาถ่ายรูปมาเอ่อเก็บเกี่ยวบรรยากาศในมหาลัยอะค่ะค่ะก็มีทั้งรับและไม่รับอะค่ะอย่างอย่างรุ่นพี่บางคนเขาก็ไม่ไม่ได้เข้ารับปริญญาค่ะด้วยเหตุผลด้านเอ่อ ด้านความจำเป็นในการเข้ารับเรื่องของเอ่อค่าใช้จ่ายเรื่องของเอ่อ ความไม่จำเป็นต่างๆค่ะเพราะว่าการเอ่อไม่เข้ารับปริญญาเนี่ยก็ก็สามารถได้ได้ใบจบได้อะไรแบบนี้เพราะว่าเราก็ร่ำเรียนมาค่ะเขาก็เลยแบบเออเลือกที่จะไม่เข้ารับปริญญาเพื่อเอ่อด้วยเอ่อสภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันด้วยค่ะคิดว่าปัจจุบันเนี่ยเอ่อการเข้ารับไม่เข้ารับเนี่ยมันเป็นมันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะคะว่าแบบใครก็สามารถเข้าได้หรือไม่สามารถเข้าก็ได้ค่ะก็เลยทำให้ เออหลายๆคนก็เลือกที่จะไม่เข้ารับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เห็นเศรษฐกิจก็ไม่ได้ดีการเมืองก็ไม่ได้ดีอะค่ะจบไปก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปในอนาคตอะค่ะก็มุ่งไปที่การทำงานไปที่การเรียนรู้มากกว่ากระแสการเมืองในในประเทศไทยในเอ่อในเมืองในเมืองไทยของเราเนี่ยก็ก็แรงขึ้นเรื่อยๆมีนักศึกษาธรรมศาสตร์ติดคุกมีเพนกวินมีลุงมีเพื่อนๆเราอะไรแบบเนี้ยค่ะติดคุกมี เอ่อหรือหลายๆคนอาจจะไม่ใช่คนที่จบจากธรรมศาสตร์แต่ว่าคนที่เรียนที่นี่ก็ก็มีมีนัก มีนักศึกษาไปเคลื่อนไหวไปเอ่อไปม็อบไปนั่นไปนี่กันเยอะแยะค่ะซึ่งเราคิดว่ามันมันก็มันก็ค่อนข้างแปลกใจทำไมต้องแบบเออเป็นช่วงนี้ด้วยอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าแบบมันมันก็ไม่ก็รู้สึกมันก็ไม่ค่อยจำเป็นแต่ว่าโอเคเราก็ต้องเคารพคนที่เขาอยากอยากเข้ารับปริญญาก็ก็ดีเหมือนกันที่มันจะได้แบบเออเสร็จเป็นล็อตๆไปค่ะจริงๆก็เหลือบัณฑิตอีกหลายปีที่ยังไม่ได้รับปริญญา เราเอ่อเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะคะในเรื่องของการเข้ารับปริญญาหรือไม่เข้ารับปริญญาค่ะแต่ว่าเอ่อเราก็อยากฝากไปถึงคนที่แบบไม่เข้ารับปริญญาเราก็รู้โอเคเป็นเป็นการตัดสินใจที่ที่ดีอะค่ะแล้วก็ เอ่อ มัน มันทำให้เราแบบอ่า enjoy ได้มากกว่าถ้าแบบถ้าการเข้ารับมันอาจจะแบบไปมีมีพิธีมีการซ้อมมีนั่นมีนี่แต่ว่าถ้าไม่เข้ารับเราก็สามารถแบบมาถ่ายรูปไปทำนั่นทำนี่ได้อะค่ะแล้วก็ตอนนี้เขาก็แบบเอ่อมีการประท้วงมีการอะไรต่างๆค่ะก็ อ่าอาจจะรวมกันไปถ่ายรูปที่ม็อบอะไรแบบนี้ก็ก็เป็นทางเลือกที่ดีค่ะ
คืออย่างนี้มีลูกของเพื่อนผมเพื่อนผมเป็นนายกเทศมนตรีที่อุตรดิตถ์นะฮะแล้วก็ บอกว่าวันนี้ ลูกจะรับปริญญานะมาแสดงความยินดีด้วยหน่อยคือผมตื่นเต้นมากมาถึงแล้วก็คือไม่ได้ไม่ได้ถ่ายรูปกับแค่หลานคนเดียวอะน้องๆธรรมศาสตร์ทั้งหลายก็ มาถ่ายรูปด้วยกันผมถือผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะฮะที่น้องๆมาถ่ายรูปกับผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่อะนะฮะก็ไม่เคยเจออย่างนี้แล้วธรรมศาสตร์นี่ก็เหมือนมหาวิทยาลัยของผมสมัยผมเรียนมหิดลเนี่ย ก็สมัยนั้นช่วงหนึ่งหกหนึ่งเก้าเนี่ยเรียกว่าเราเดินขบวนมาที่ธรรมศาสตร์แทบทุกอาทิตย์มาประชุมกันที่นี่วันที่หกตุลาหนึ่งเก้าเช้าวันนั้นผมก็อยู่ที่หน้าหอใหญ่นะฮะ แล้วผมก็เคยมาเรียนประกาศนียบัตรกฎหมายมหาชนสามเดือนที่ธรรมศาสตร์ก็ถือว่าเป็น เป็นลูกศิษย์ธรรมศาสตร์เหมือนกันธรรมศาสตร์เป็นมหาลัยที่ยิ่งใหญ่เพราะฉะนั้นภูมิใจวันนี้มาเจอกับบัณฑิตธรรมศาสตร์แล้วทุกคน แบบให้เกียรติผมเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ปลื้มใจกว่าได้รับปริญญา กิตติมศักดิ์อะไรซะอีกอันอันนี้แหละก็คือความรู้สึกที่ชาวธรรมศาสตร์มีให้ผมเนี่ย ภูมิใจฮะ แล้วก็ยินดีกับบัณฑิตทุกท่านก็อยากเห็นบัณฑิตทุกท่านเนี่ยจบออกไปแล้วมีงานทำแล้วก็ไปช่วยกันสร้างประโยชน์ให้กับสังคม อันนั้นเป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านนะเราก็ไม่ว่ากันคือแต่ละคนต่างก็มีความเห็นแตกต่างเราก็มีความเคารพในความแตกต่างไม่เป็นไรฮะอันนี้แตกต่างกันได้ก็เป็นมันเป็นความงดงามทางความคิดนะฮะใครคิดยังไงก็ทำอย่างนั้นเพียงแต่ว่าเราต้องไม่ใช้กำลังในการประทุษร้ายกัน